สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ผมนะฮะเป็นเจ้าของแบรนด์แชมพูสมุนไพรคุณยายนะครับ ได้ลองใช้เองแล้วก็ เลยทำขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ลองบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ถ้ายังไม่เห็น ว่า ก่อนก่อนจะมาเป็นแบบนี้เป็นแบบไหนนะครับเป็นแบบไหนมาก่อนอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูรูปนี้นะฮะเป็นรูปแรกๆเลยนะครับที่ถ่ายไว้นะครับอ่านะครับ ก็หลังจากที่รูปนั้นนะฮะมาตอนนี้ก็ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับนี่ ก็ใช้แชมพูสมุนไพรคุณยายตัวนี้มาประมาณ ก็สิบกว่าขวดแล้วนะครับก็ประมาณก็เกือบเกือบ ยี่สิบขวดแล้วแหละเนาะก็สระทุกวันเลยสระเช้าสระเย็นสระเช้าสระเย็นทุกครั้งที่อาบน้ำผมก็จะสระผมตลอดเลยนะฮะนี่นะผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คือคือมันขึ้น แต่ละคนไม่เหมือนกันนะต้องเพื่อนๆต้องเข้าใจว่านี่คือแชมพูที่แบบไปช่วยล้างสารเคมีออกจากหนังศีรษะเราแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อราบนหนังศีรษะนะรังแคอาการอ่าพวก ขี้กงขี้กากอะไรนะที่เป็นซึมเป็นสิวเนี่ยนะครับมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วมันก็จะหายไปนะครับ ก็หลังจากที่ใช้มานะฮะตอนนี้ก็ร่วมเจ็ดเดือนแล้วนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวผมดึงให้ดูนะฮะเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยมันผมปลอมหรือเปล่ามันไปปลูกมาแล้วเดี๋ยวดึงให้ดูนะฮะ ก็ไม่มีติดมือมานะครับเป็นของแท้นะถ้าเป็นของปลอมมันก็จะหลุดออกมาเป็นหนังหัวออกมาเลยนะ ก็ยังไงก็เพื่อนๆลองดูนะครับไม่ลองก็ไม่รู้จะพูดไปอีก เป็นแสนเป็นล้านคำเพื่อนๆก็ไม่เชื่อหรอกนะครับ เพื่อนๆต้องลองด้วยตัวเองอะไรก็เหมือนกันนะถ้าได้ลองด้วยตัวเองแล้วเพื่อนๆก็จะรู้ว่าถ้าอยากผม ขึ้นหรือว่าจะลองดูก็ใช้แชมพูคุณยายลองดู นะครับ เผื่อคุณจะกลับมาหล่อเหมือนเดิมนะฮะตอนแรกๆผมก็เป็นขุนช้างได้นะอีกไม่นานก็จะเป็นขุนช้างนะถ้าตามรูปมันจะเป็นขุนช้างเลย นะตอนนี้กลับมาเป็นขุนแผนแล้วนะครับ ทีเรียกอะไรนะครับผมมันเรื่องของผมเนี่ยเรื่องของผม นี่นี่ไม่ต้องใส่หมวกไม่ต้องใส่ อะไรให้มันป้องกันอะไรเนี่ย ไม่ต้องนะครับแบบนี้ชัวร์สุดโอเคฝากไว้นะครับลองดู ไม่ลองไม่รู้ครับ สวัสดีครับ